ไม่ธรรมดาค่ะส่องรายได้สไปร์ SPD ฟันเงินกี่ล้านจากการทำ YouTube ค่ะ
Concealing what deep down I felt.
ความคืบหน้ากรณีเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังสไปร์ SPD ได้ขับรถไฟฟ้าลุยชายหาดปากน้ำหลังสวนจนรถติดหล่มค่ะ ก่อนที่จะมีคนมาช่วยลากรถขึ้นมาสำเร็จ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถูกโจมตีและวิจารณ์สนั่นเลยทีเดียว ถึงความไม่เหมาะสม เพราะกลัวเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบหลายคนเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างค่ะ และสำหรับช่อง YouTube Spider SPD ของหนุ่มสไปร์ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 14.1 ล้าน และจากเว็บไซต์ Knock Influencer ก็ได้วิเคราะห์รายได้เอาไว้ว่า Spider SPD มีรายได้สูงถึง 8,033,404 บาทต่อเดือน นอกจากนี้ค่ะหนุ่มสไปร์เองยังเป็นเจ้าของ 2 บริษัท คือบริษัท SPD Number One จำกัด และบริษัท Number One House and Entertainment จำกัดค่ะ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ทำเงินเข้ากระเป๋าหลักล้านเช่นกันค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you.